สบายดีทุกคน สบายดีจ้า สวัสดีทุกคนเนาะ มื้อนี้สาวหล้าพามาเข้าครัวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเฮ็ดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นหมดสาวหล้ากะสิขั่วก่อนเนาะ ขั่วก่อนพี่น้อง ขั่วให้ไก่มันสุกก่อน เพื่อบ่เฮ็ดให้มันคาวเนาะ ตอนนี้กำลังขั่ว เปิดแก๊สขึ้นอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ขั่วใส่หัวข่า หัวตะไคร้ ใบขี้หูดก่อนเนาะ สาวหล้าจะซอยเอาแบบนี้ สบายดีเด้อ สบายดีทุกคนเนาะ สาวหล้าก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง มาพบพ้อกับสาวหล้าอีกแล้ว เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย หม้อเก่าหม้อเดิมจ้า มื้อนี้สาวหล้าพามาเข้าครัวเด้อพี่น้องเด้อ เมนูมื้อนี้ก็กินไก่อีกแล้วพี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากพี่น้องเอ้ย คิดอยากก็เลยมาเข้าครัวมื้อนี้เนาะ สบายดีเด้อ สบายดีทุกคนเนาะ สาวหล้าก็บ่ได้ห่างหายไปทางใดเด้อพี่น้องเด้อ แค่บ่มีเวลาได้มาเฮ็ดกินเนาะ บ่มีเวลาได้มาเข้าครัวพี่น้อง เฮาจะขั่วให้มันสมัด ให้เนื้อมันสมัด ให้มันสุกจักหน่อยก่อนเนาะ เฮาจึงมาใส่น้ำแกงพี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็ขั่วก่อนพี่น้องเอ้ย มา มาทุกคน มากินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนำสาวหล้ามื้อนี้ เมนูมื้อนี้แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นหมดเฮาก็สิมาขั่วให้เนื้อไก่มันสมัดก่อนเนาะ ให้มันสุกก่อน ให้กับอันเครื่องเทศ เครื่องหอม เครื่องหอมเฮาเข้าให้ บ่ให้มันคาวก่อนพี่น้อง นี่เนาะ เนื้อไก่เฮาก็เริ่มสมัดแล้วเนาะ ขั่วให้มันสุกจักหน่อยพี่น้อง สุกพอดีสมัดนะพี่น้อง นี่ไก่เฮาก็เริ่มสุกเริ่มสมัดแล้วพี่น้อง มาขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะมาใส่น้ำแกงพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำแกงลงไปเนาะ นี่ ถอกน้ำแกงลงไป ล้างเอาแนวแซ่บในก้นครกก่อนพี่น้อง เร่งแก๊สขึ้นอีกจักหน่อย นี่ ตอนนี้ก็รอให้หม้อพดก่อนพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ งามๆ เลย แกงใส่ใบอีตู่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด รอให้หม้อพดก่อนพี่น้อง การรอให้หม้อพด เฮาจะปิดฝาไว้เนาะ มาพี่น้อง บัดนี้หม้อเฮาก็พดแล้วจ้ะ รอแต่ไก่สุกเนาะ หม้อเฮาก็เริ่มพดแล้ว หม้อพดแล้วพี่น้องเอ้ย ไก่จะเป็นไก่ลาดเนาะ ไก่ลาด สาวหล้าสิเอิ้นไก่ลาดบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าที่นี่เขาจะเอิ้นไก่เหนียวพี่น้อง ไก่เหนียวมันจะคล้ายๆ กันกับไก่บ้านนะพี่น้อง มันจะบ่มันเนาะ มันจะบ่มันๆ พี่น้อง แบบมันกับมันกำลังดีพี่น้อง มันแน่บ่แน่นะ ไก่เหนียวนี่จะแซ่บ มันจะคล้ายคือกับไก่ลาดพี่น้อง ไก่บ้านนะเนาะ จะคล้ายคือกับไก่บ้านนะพี่น้อง ตอนนี้ก็รอหม้อพด หม้อก็พดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอให้มันสุกอีกจักหน่อยพี่น้อง แล้วเราก็จะมาใส่หน่อไม้ลงเนาะ มาใส่หน่อไม้ส้มลง สบายดีเด้อ สวัสดีทุกคนนะที่เข้ามาหาเบิ่งรับชมคลิปสาวหล้าเนาะ ช่องสาวหล้าพากินพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันเป็นปูปวก เป็นน้ำปูปวก อันนี้เราจะตักออกเนาะ ตักออกพี่น้อง น้ำปูปวกมันเนาะ สาวหล้าแกงใส่กับข้าวเบือเนาะ ใส่ข้าวเบือ แกงแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ມາ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຈະມາໃສ່ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມລົງໄປເລີຍ ໃສ່ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມລົງໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຍັງລໍຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປອີກຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປກໍຄືຈະມາໃສ່ຜັກຫອມເນາະ ຫຼືວ່າມາໃສ່ຕົ້ນຫອມຫັ້ນແຫຼະ ໃສ່ອັນນີ້ ຜັກຕົ້ນຫອມນະ ໃບອີ່ຕູ່ ຫຼືວ່າໃບແມງລັກນະພີ່ນ້ອງ. ໜໍ່ໄມ້ ລໍໃຫ້ໜໍ່ໄມ້ເຮົາມັນສຸກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ ເວລາເຮົາໃສ່ໜໍ່ໄມ້ລົງໄປແລ້ວໝໍ້ເຮົາມັນບໍ່ພົດເນາະ ກໍລໍໃຫ້ມັນພົດ ໃຫ້ໜໍ່ໄມ້ສຸກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃນການລໍເຮົາຈະມາປຸງເຄື່ອງປຸງເນາະ ສາວຫຼ້າກໍຊິມາໃສ່ນ້ຳປາຫຼ້າລົງໄປເລີຍ 1 ທັບພີ 1 ທັບພີເຄິ່ງພີ່ນ້ອງ. ຖ້າມັນຍັງຈາງຈັ່ງໃດກໍເຮົາກໍຈະມາຕື່ມນຳຫຼັງເນາະ ກະເອົາ 1 ທັບພີເຄິ່ງ. ແລ້ວກະໃສ່ກະປິໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເພີ່ມລົດຊາດຫວານອົມກົມກ່ອມ ເພີ່ມລົດຊາດຄວາມກົມກ່ອມເນາະ. ໄດ້ກິ່ນຄວາມຫອມຂຶ້ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອມລົດຊາດ ມີລົດຊາດຂຶ້ນມາແລ້ວ ມີກິ່ນຂຶ້ນມາແລ້ວ. ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກະຊິໄດ້ໜ້າຕາປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ແບບງ່າຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ແກງແບບງ່າຍໆເນາະ ເມນູງ່າຍໆ ບໍ່ໄດ້ຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແກງໄກ່ໃສ່ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມນີ້ມັນຈະມາຕັດກັບຄວາມຄາວພີ່ນ້ອງ ຄວາມສົ້ມຈະມາຕັດກັບຄວາມຄາວເນາະ ມັນຈະແຊບອະລ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນເຂົ້າກັນດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຜທີ່ຢາກລອງໄປເຮັດກິນ ໄປເຮັດຊິມ ເຮັດຊິມເບິ່ງກະລອງເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າມັນຊິແຊບບໍ່ ຄືສາວຫຼ້າເຮັດເນາະ. ສາວຫຼ້າຂໍຊິມເບິ່ງກ່ອນ. ປຸງທີດຽວແຊບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂໍຕື່ມເກືອໃສ່ອີກນິດໜຶ່ງ ມັນຢາກຈາງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ສີຈາງໆໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ມາທຸກຄົນ ບັດນີ້ຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍ ເຮົາກໍຈະມາໃສ່ໃບແມງລັກເນາະ ຫຼືວ່າໃສ່ຜັກອີ່ຕູ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເອົາລົງໄປເລີຍ ເອົາລົງເລີຍເນາະ. ນີ້ ເທິງຕົ້ນຫອມເລີຍພີ່ນ້ອງ ໃສ່ເທິງຕົ້ນຫອມ ເທິງຜັກຊີລາວ ໃສ່ໄປເລີຍຈ້າທຸກຄົນຈ້າ. ຄວາມແຊບຄວາມນົວຈ້າ. ແຊບໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມື້ນີ້ເມນູສາວຫຼ້າເດີ ແກງໄກ່ໃສ່ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມນີ້. ຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍໃສ່ຜັກລົງນຳຫຼັງເນາະ. ບັດນີ້ກໍລໍໃຫ້ຜັກເຮົາມັນສຸກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລໍໃຫ້ຜັກສຸກກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໜໍ່ໄມ້ຫຼືໄກ່ເຮົາມັນກໍສຸກແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ລໍໃຫ້ຜັກສຸກກ່ອນ ເພາະວ່າເຮົາເອົາຜັກລົງນຳຫຼັງເນາະ ເອົາຜັກລົງທີຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຖືວ່າສຳເລັດເສັດສິ້ນພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າສຳເລັດເສັດສິ້ນຈ້າທຸກຄົນຈ້າ ກັບເມນູແກງໄກ່ໃສ່ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມພີ່ນ້ອງ. ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ໜ້າຕາເປັນຕາໜ້າກິນຢູ່ບໍ່ຈ້າທຸກຄົນ? ເອົາເນາະທຸກຄົນ ມາຮອດນີ້ສາວຫຼ້າກໍຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບຊ່ອງສາວຫຼ້າພາກິນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ສາວຫຼ້າກໍໄດ້ເມນູແກງໄກ່ໃສ່ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມເນາະ ກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເດີຈ້າທຸກຄົນ. ໃຜທີ່ເຂົ້າມາຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ ແວະມາເບິ່ງມາຊົມ ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຫຼ້າແດ່ເດີຈ້າ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ເມນູໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນເນາະທີ່ເຂົ້າມາຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ ວ່າຊິເປັນຄົນເກົ່າຄົນໃໝ່ ກໍກາບຂອບໃຈເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າຈ້າທຸກຄົນຈ້າ ບາຍບາຍທຸກຄົນ.